เคยมีแบบตีกันใช้ความรุนแรง มีแบบไล่ใช้ของคมหามีดหรืออะไรที่เขาพกมาไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะคะ ปัจจุบันค่ะ ปัญหาต่างๆลดลงลดลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ในทุกการกระทำความผิดของนักเรียนนะคะ ถ้ามันรุนแรงหน่อยนะคะ ก็จะเอาเข้ามาที่ห้องผอ.เลย ด้วย ด้วยตำแหน่งทำให้เด็กๆก็กลัว
อืม
เด็กๆจะมึงเข้าห้องผอ.
<laughs>
ช่วงมาแรกๆที่เริ่มบรรจุใหม่ เคยมีแบบตีกันใช้ความรุนแรง โอ้ถึงขนาดมีแบบ มีแบบไล่ใช้ของคมหามีดหรืออะไรที่เขาพกมาไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะคะ ก็ตกใจเหมือนกัน คือการทำโทษของออยเนี่ยจะให้เด็กที่ถูกกระทำแล้วก็เด็กที่กระทำเพื่อนเนี่ยมาพร้อมกัน
อืม
แต่ก็นั่งห่างๆกันหน่อยนะคะ แล้วเราจะถามใช้คำถามให้เขาได้ย้อนกลับไปมีสติณจังหวะที่เขาทำเกิดอะไรขึ้นไหนใครจะเล่าให้ผอ.ฟัง เขาจะตกลงกันเอง เขาจะมองหน้าแล้วก็จะเป็นคนเล่าเอง แต่ว่าตัวเราเองเราก็ต้องควบคุมเหตุการณ์ให้ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้บางทีเหตุการณ์อาจจะรุนแรงมากขึ้นไปอีก
อือฮึ
ดังนั้นผู้ที่เป็นกรรมการก็จะต้องมีภาวะจิตใจที่สามารถควบคุมเหตุการณ์แล้วก็เป็นกลาง ไม่มีอคตินะคะ เขาก็จะเล่าให้เราฟัง แล้วบางคนก็จะมีอารมณ์ยังมีอารมณ์คุกรุ่นอยู่ เขาก็จะสอดแทรก เราก็ต้องเป็นคนให้จังหวะแล้วค่อยคอยป้อนคำถามให้กับเขา เขาเล่าเราก็จะถามคู่กรณีว่าจริงไหม คู่กรณีก็จะเล่า มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยที่ไม่มีใครใส่ร้าย หรือไม่ใช่เหตุการณ์ที่กุขึ้นมา เราก็จะฟังความจริงทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
แล้วคู่กรณีทั้งสองคนก็จะได้รับฟังเหตุผลของเพื่อนที่เพื่อนเขาคิดแบบนี้ เราคิดแบบนี้ มันจะได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตขณะที่ทำโทษ และเราก็จะย้อนให้เขาเห็นว่าขณะที่เขาทำหนูรู้สึกยังไง ถามความรู้สึกเขาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคำถามง่ายๆ แต่เวลาเด็กตอบเนี่ย สังเกตเด็กจะคิดพอสมควรว่าเขารู้สึกยังไง มันไม่มีความรู้สึกอยู่ในนั้น เราก็เลยต้องช่วย เพราะกระบวนการคิดของเขายังไม่ค่อยเติบโต มันต้องอยู่ในกระบวนการสร้างของเราต่อไป เขาก็จะค่อยๆคิด รู้สึกสะใจใช่ไหมลูก อะไรเงี้ย เขาจะได้ทบทวนตัวเองขณะที่เขาลงมือทำ แล้วก็ให้เขาเป็นคนกำหนดบทลงโทษเองด้วยนะคะ คราวนี้มันมันทุกคนก็จะมีความเห็นความคิดเป็นของตัวเองทั้งสองฝ่าย หนูคิดว่าการกระทำของหนูเนี่ยเหมาะสมไหมดีงามหรือเปล่า เขาก็จะตอบของเขาออกมาเอง อ่ะแล้วหนูควรจะทำยังไงลูก แล้วเขาก็จะเป็นคนขอโทษเพื่อน อีกฝ่ายหนึ่งแม้เป็นทำ แต่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไปกระทบให้เพื่อนเนี่ยได้มีอารมณ์โกรธดังนั้นเราก็จะให้เขาได้ขอโทษเพื่อนกลับด้วยนะคะ ก็คือเป็นการขอโทษซึ่งกันและกัน ในทุกๆการกระทำเราจะเป็นส่วนหนึ่งของสมการความผิดเสมอ ก็ก็ต้องให้เขามองเห็นมองให้เห็นว่าสาเหตุอะไรที่เพื่อนมากระทำเราแบบนี้ เมื่อชี้ให้เห็นก็ให้เขาค่อยๆพิจารณา แล้วก็หนูจะบำเพ็ญประโยชน์ยังไงดี เพื่อให้ชดเชยกับความผิดที่หนูได้กระทำต่อเพื่อน เขาก็จะพิจารณาลงโทษ ถ้ามันเบาไปเราก็ถามว่าถามเขากลับนะคะ เรา เราจะไม่ได้กำหนดอะไรเลย เราเป็นคนแค่ใช้คำถามใช้ key question กับเขาว่า แล้วหนูคิดว่ามันเพียงพอไหมล่ะ แค่นี้ กับคนที่ทำแบบเนี้ย หนูพอไหม เขาก็จะทบทวนต่อ ถ้าพอเขาก็จะบอกว่าพอ หรือถ้าไม่พอเขาก็จะบอกว่า เอ่อ เพิ่มขึ้นอีก อันนี้ก็คือบทลงโทษที่โรงเรียนได้ดำเนินการจากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เอ่อ ปัญหาต่างๆ ลดลง ลดลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรื่องปัญหาการลักขโมย เล็กๆน้อยๆก็ลดลงไปแทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นความภูมิใจของผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูที่เดินมาบนเส้นทางนี้ เหมือนมัน มันใช่แล้วล่ะ มันถูกเส้นทางแล้วล่ะ คือความรักและความเมตตาเนี่ยแหละ ที่เราจะใช้การขับเคลื่อนโรงเรียนของเราต่อไปค่ะ